สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็อยู่กับสาวน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อย 4 โมงปลายแต่ว่าข่อยอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกแบบฝนบ่ได้ตกมันเป็นแบบครึมๆหั้นนะมื้อนี้เพิ่นว่าสิมีอาการครึมๆว่าซั่นนะก็ได้อันนั้นก็ได้อาบน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หนาวเบิ่งแข้งขาพี่แตกเบิดแข้งขาแขแตกก็ได้อาบน้ำแต่เวียงตะเว็นหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งฟืนที่ไปตัดมาพี่น้อง <laughs> เพราะทั้งบ้านเฮาเพิ่นสิตัดฟืนนะป้าไว้นี่ก็สิเป็นฟืนพี่น้องฟืนเพิ่นเป็นหยังคือตัดมาหลายแถพี่น้องเพราะว่าฟืนนี่หารถพี่น้องเอ้ยลุงเพิ่นแก่มากก็สองรถแล้วก็ให้เพิ่นหามาให้อีกสามรถเป็นห้ารถเพราะว่าทั้งบ้านเฮาประเพณีทั้งลาวเฮานี่เพิ่นจะเวลาคลอดลูกออกมาเตรียมฟืนไว้หั้นนะพี่น้องเอามาถ้าไม้มันบ่ตายก็เอามากองไว้ให้มันหมาดๆให้มันตายเวลาเราคลอดลูกออกมาก็สิดังฟืนนะพี่น้องเอ้ยบ่คือคนไทยเพิ่นได้คนไทยเพิ่นจะบ่นอนกำหั้นนะบ้านเฮาสิเอิ้นนอนหมอกำหั้นนะก็เลยตัดฟืนนำป่าไว้เพราะว่าตัดมาเอาแม่นเฉพาะของข้อยผู้เดียวแหล้วพี่น้องเอ้ยป้าหั้นนะป้าเพิ่นก็มีลูกคือกันเพิ่นท้องได้8 เดือนแล้วเพิ่นสิมาคลอดลูกแล้วหั้นนะก็เลยตัดมาเผื่อเพิ่นเลยแล้วก็ข่อยนำสองคนนะพี่น้องเอ้ยก็ได้เอาหารถจ้างเพิ่นเอามาให้ก็สามรถฟืนก็กองทีมอยู่แต่ข่อยยังอีกครึ่งอยู่ดอกยังอีก2-3 เดือนพู้นแหละจังสิได้นอนหลังไฟแบบนี้นะพี่น้องทางบ้านเฮาก็ฟืนรถบักใหญ่บักใหญ่จังซี่นี่เพิ่นสิเอาดังคิงคิงหั้นนะพี่น้องจูเข้าไปให้คิงท้องหั้นนะ
ผิง
คิง
ผิงไผ
เออดัง
ได้บ่แม่นได้ขิง
ลังให้มันเป็นถ่านแล้วก็ค้างท้องค้างไส้ให้ปัวข้างในเฮาหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็จะดังฟืนแบบนี้หั้นนะไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาเลาะบ้าน <laughs> แล้วข้อยสิพาพี่น้องเลาะบ้านช่วงหน้าฝนนี่พี่น้องเอ้ยทางก็ขี้ร้ายแรงแล้วก็สิไปหาซื้อแนวกินเด้อเพราะว่าช่วงโควิดนี่อยากกินอิหยังก็บ่ได้กิน มันบ่ได้ออกข้างนอกพี่น้องเอ้ยออกก็ย้านก็เลยบ่ออกสู้แล้ว
เจ้าจะไปชื่ออีสัง
ไปแต่ไร่แต่นาซะเพิ่นมีคนในบ้านเพิ่นเปิดร้านน้อยๆดอกเปิดในเรือนน่ะเพิ่นบ่ได้ไปเลาะขาย แต่ก่อนเพิ่นก็สิขี่รถใหญ่เลาะขายแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นไปบ่ได้เพิ่นก็เลยจามหัวใจแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็อั่วหมูเพิ่นจะเฮ็ดขายในบ้านข้อยก็เลยสิไปซื้อมากินหั้นนะพี่น้องเอ้ยคืออยากลูกชิ้นบ่ได้กินลูกชิ้นเถิงว่าเซโนเพิ่นปิดบ่ได้ไปเซโนก็เป็นเท่าไรอาทิตย์ละก็เลยบ่ได้ไปซื้อก็เลยสิไปซื้อกับบ้านเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขายอยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยวสิพาเลาะบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกแบบนี้ก็อากาศก็หนาวๆพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเราไปเลาะหมู่บ้าน
แสดงว่าบ่ได้ไขทั้งหมองเลยแล้วจะไขอีกแล้วนะไปไขเดินไปไว้
ตาโอริ
อยากน้ำ
เดี๋ยวเฮาสิไปเลาะบ้านกันพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็เหมือนฝนมาอีกหั้นแหละฝนยังบ่ทันหยุดตกหรอก เดี๋ยวไขประตูหัวก่อน ออกมา
บ่ย่างบ่
บ่ เอ้ย ไป ไปเลาะบ้านกัน หนาวเด้
หนาวช้ำน้ำเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ อ้าวแม่
แบะเลยเนี่ย
มันมาบ่
แบะเลยเนี่ย
มันมาบ่
บ่ เดี๋ยวไปหาซื้อแนวมากิน
ซื้อจ้ะ ทีนี้คนท่วงเขาอีกแต่ฮะ
โอ้
ใช่อ่ะ เพิ่นฟันเขาเมานะฮะ
โอ้มะขามหลายเลยโอ้หมู่บ้านกะทางเริ่มแห้งแล้วเด้นี่จังได๋ซ้ำนี่เนาะปกติล่ะเปื้อนเปื้อน
มัน ลมไปชื่อ
มื้อนี้แหละขะยาฝนแหน่พี่น้องเอ้ย
ระยะไม่ใช่มันหยิบเลย
ขะยาแบบว่าบ่ตกจากๆหั้นนะ อุ้ยอุ้ย <laughs> เจือกเลย นี่สิเป็นทางสามแยกพี่น้องเอ้ยทางนี้สิไปนาคูทางนี้ก็สิเลาะบ้าน
ไปหาซื้อลูกชิ้นให้สาวน้ำพี่น้องไอ้จมอยากลูกชิ้น คนที่สร้างอยากคู่อันคู่แนว
อุ้ยหนาว
บ้านเฮาก็ไปทางนี้ข่อยบ่รู้ได้ว่าเฮือนไผ
โอ้งัว
เฮ้ยไม่เนียนได้ มีเรื่องจะบอกนะที่ว่ารบกวนจะควรทุกครั้งหัวคนหญิง
ยามนี้ก็บ่ค่อยมีคนเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปดีอยู่ไร่อยู่นาเล่นไปยามเกี่ยวข้าวเนาะตื่นมาเพิ่นก็สิไปนะ
เฮือนบางคนน่ะทางเขาเปื้อนเด้เฮ้ย จะว่า
โอ้งัว
อ้าวลูกมันคือหลายแท้นี่
อ้าวคือว่าควายน้อยได้ค่ะ ควายบ่ งัว บ่แม่นควายได้งัว
นี่ก็เป็นวัด
นี่ก็สิเป็นบ้าน นู่นหรือว่าบ้านชมสะอาดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวว่างๆสิให้พี่น้องร่วมทำบุญเฮ็ดอัน ประตูโค้งเข้าวัดนี่พี่น้องทางเข้าวัดนี่นะเพิ่นก็
ยังบ่แล้วอยู่ทางเข้าวัดก็ได้พี่น้องเอ้ยยังเป็นโค้งห่างอยู่
อ้าวงัวไผ
งัวปลาแตวน่ะมา
นั่นเถอะ นั่นเถอะ
เดี๋ยวคันบ่ปลาแตวไผสิเอามาเข้า ตันหน้า
อ้าวชั่วก็ชื่อไม่ใช่ ตาแล้วด้วย
ผิดได้แล้วก็ว่าซื้อได้ ไปเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อแนวกินกันพี่น้อง
หาวะมีลูกชิ้นบ่วันนี้
<laughs> แล้วได้ยินอยู่บ่
ประชวน มีลูกชิ้นบ่ มีเฉยบ่ มีวะ ลูกชิ้นลูกชิ้น
<laughs> เอิ้นถามแม่ค้าเพิ่นมาไก่พี่น้องเอ้ย
อ้าวลืมชื่อนอนบ้านบ่
เอาเราคือนอนบ้านคู่มื้อหัน เอิ้นผู้สาวมาซื้ออิหยังเด้
คุยน้อยวะ มันยากกล้องได้
เอ <laughs> อย่านแห้งได้แล่นปบมันได้นะฮะ อือ จะแม่นเพิ่นบูมาอิหยังตามซอกตามซอยนี่ <laughs> ผู้สาวย้านของอยู่นั่นปบแล้วเนี่ย <laughs> ย้านของกันนะย้านแท้
น้องไผ่ล่ะหรอบ้าน
อือนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดร้านขาย
ถูกเกี่ยวเข้าไว้ตากคนเลยกุ้ยน้อย นะ นั่นแหละพาเกี่ยวพดโอ้หลายแท้
ปาดเพิ่น
เพิ่นคืออย่างหลายแท้
อ้าว
สิขายเบิดบ่นี่
จักยังบ่จัก
เจ้ากำลังไปเอามาวันนี้ตีนี่
เอ๊ะ ได้เอาตัวไรนะ หืม
หนาวเนาะ
อืมหนาว
แกเอาเพื่อ
ว่านี่นะบ่มีพี่สังก็บ่มีเบิด
ฉันยอกๆอยู่ พัก
ไอ้นู่นนี่โทษได้เพิ่นเลย ว้าบ่เคยหล่นไปนานแล้วเนาะ ถ้ามองมาซื้อเพียงนะ ลูกกินดิ
หืม ซื้อบักนาวกับอันนั้นกับอันนี้ ไปบ่ พี่เอาของอีกเออ เหลือเลยเด้ อะ แจ้วกับแจ้วนั่นเนาะอยู่แก้คัดชื่อๆลืมเอาลงจากรถเฮ้ย
แก้วยัง
ชิมมึงดูชิมมึงก่อน
บ่ชิมดอก
โยมัน
ชิมไหมเฮ้ย
ฮะ
ขออาลาดตรงนั้นเนี่ย
ชิมก่อนจนว่ามัน
บ่แล้วอัน แยกแล้วเนาะมันสิบ่
แย่บ่
โยมันสิบ่เป็นตากินได้ มันเพื่อบ่ยากเลยจ้ะ
จะเอาอีกเฮ้ยปวง นี่นะ
หามาได้นะ
อันนี้เอาอีกเอาให้มันชิมรส กระเทินได้ชื่อเลย อุดหนุนกันแน่มันออกทางชื่อลายได้เนาะ
ซื้อบ้านนั้นชาวบ้านเฮาก็หลายๆแน่ล่ะเนาะเอาไปทางจังประหยัดหมาอยู่ในไร
คนเฮาบ้านเฮามันบ่ค่อยสนับสนุนกันดอกเนี่ยใดอย่างหนึ่ง
แม่นความได้คือ
มันต้อง
จะคือ
สนับสนุนกันปกติ
อะไรได้เชื่อว่าจะไปชื่อว่าแซ่บเพราะ มันแซ่บอยู่ก็ได้
ก็ทำก้าวหมดแล้วเนาะคือชื่อมันแต่ชิโน่หันขายกันใช่ไหม
หาก็ได้หันใจอย่างนี้นะ ของแนวอันเครื่องบ่มีผัดมาเฮ็ดพร้อมขายน้ำได้ซัก
เจ้าไปชื่ออยู่ตลาดเทศวรรณบ่
แม่น
โอ้ เราไปรับมาแต่สวรรค์บ่ได้ค่าน้ำมันก็ แสนปลายแล้ว เพื่อสิฮอด
แสนหนึ่งงานไล่ตั้มนะ อือ
ไม่ธรรมดาได้พี่น้อง 10 แหละ
ไม้ละพันนี่พี่น้องห้าไม้10ไม้2 4 5 2 4 5นี่เพิ่นขายหลายเด้ไม่เพิ่นจ้างออกซ้ำเอง
ไม่เลยจักพัน พันหนึ่งบ่
ไม้ละพันเออ
โอ
ละพันกี่
้ ฮะ
10,000 กีบเบิดนี่
ขอบคุณครับไป
ใจเด้อ
ครับ
เมื่อ
เดี๋ยวค่อยสิพาอ้อมบ้านเด้
เออ ตอนนี้ฮะก็ได้ลูกชิ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
แม่นเลย
ลูกชิ้นลูกชิ้น
งัวลุงสอนนะว่ะ เงินเขา
ใช่บ่
งัวลุงสอนไปไล่หนีเด้อ ไปทางไหนผู้บ้านเนี่ยนี่ กลับมาแล้วแต่
หนาวแท้ สั่นยอกๆแยกๆอยู่
เรามากินเหล้าเนี่ยนี่ เหล้าไปฟันนะ จะถ่ายใบหูข่อยนะ
หื
จะถ่ายใบหูข่อยวะ
บ่ข่อยทายเจ้าซะ
โอ้พวกมันแดงงัวใช่ไหม
สันใหญ่แท้เนาะโอ้ลำลำคักแท้
<laughs> ลำมันจริงค่ะข่าวแต่ว่าค่ะ
อะบ่ลำงามนะเพิ่นอยู่ในกำได้เนาะ
เออ
คือบ่เท่าไรมื้อแล้วบ่เท่าไรทิศได้
ลูกอิดลูกทำอิดเด้เป็นเครื่องเดือน้
โอ
หรือว่าเช้ามือบ่ได้ลูกทำอิดนะ
ปัดเธอเหิงกะดอก
เรื่องบอลกันอยู่แต่ละมันอ้าวมันลิ้นไพ่ได้ครับพวก
<laughs>
ใช่ดิ
บ่มันสิไปถ่ายคนดินไผ ซื่อๆ
บัดจะได้ลูกบ่ได้มีไฟลิ้นนะครับ
โยบ่ได้ให้ดินแล้ว
ย่ำบ่ได้ไฟเล็กลิ้นนะ
งนมัดเวลาอีหลีล่ะ
โอ้ยเขาเห็นอยากลิ้นนะก็ยามหนาวนะ
คิงไฟเด้อเนาะ นี่ก็สิเป็นรอบๆหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยทางนี้เพิ่นก็สิเอิ้นว่าบ้านใต้ แถวบ้านใต้แถวนี้ โอ้มีรถหลุด เพื่อนพ่อบ้านมีรถหลุดเนาะ
เอาหลุดหลุด หลุดหลุด
อือๆ ขี่เขาผู้กำลังเฮียนก่อนได้ <laughs> โอ้ปฏิเถอะ
ผู้ใด ย่านอะไรกินเนี่ย เกี่ยวกับพวกล่างเพื่อนว่าไร
หูกำลังเฮือนใหญ่บ่ทันจอดอยู่เฮือนน้อยเขาสิแห่ลงมาก่อน
เรื่องจะบอกนะคือว่าในส่วนเป็นตัวสุดท้ายกำลังจะออกครับ
คือทางหม้องนี้เปื้อนแน่เนาะ
เออเป็นแก้วใช่ได้
เปื้อนเปื้อ
เก็บกันเอาผ่าน บ่แม่นนะง่วยนางพวกเอ้ย เรื่องสอน
สะบ่ งัวเราก็เสียมาละเขาอาหารนะจ๊ะ
เอาเข้าไปยัง
อ้าวเอาเขาไปกินหยา
เข้านะเด้องัวทึก
หอนเพื่อนไปที่เรียบร้อยนี่ ซื้ออยู่กับบ้านใดผักสู้น้ำผักกระดำนะคะ
ฟังอีหยัง
ผักสู้
ใส่ จากลูกเบิ่งค่อยกินนะ เคยกินฮอทดอกได้เคยบ่ได้กินได้ลูกชิ้น
เพราะว่าเพิ่นย่างขายกับบ้านเพิ่นออกไปขายอยู่หนองบ่ได้อะไปจะกินตัวนี้
หัวหน้ากว่ามันแดงๆอะ
ข่อยบ่ได้เอาตัวนี้มันบ่แซ่บมันเหม็น
ค่อยแซ่บ
ฮะข่อยเอาตัวนี้ มันแซ่บตัวนี้ฮะเป็นฮอทดอก
เออค่อยสิป้อน <laughs> พอใจแล้วบ่บัดนี้
เพิ่นขายทั้งจามเอ็นแล้วก็ลูกชิ้นอิหยังอิหยังเพิ่นก็ขายแบบว่ามันเป็นร้านน้อยๆเพิ่นเปิดแบบว่าช่วงโควิดนะพี่น้องเอ้ย ก็โอเคพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ คลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี ให้ หลานๆผู้ละไม้พี่น้องเอ้ยเพิ่นพากันจับน้ำจิ้มกินเนี่ยถ้าบ่จำบ่แซ่บเด้มันจักน้ำจิ้มอีสังให้ชิมมันก่อน
ให้บุรไม้พอบ่ขี้ที่บ่จ้า
พอแล้วจะแม่ผลไม้ก็ชามลูกละ
นี่ดิให้บักโอลุย
ไปลาดกินนะบาดนี้
จากแต่อยู่หน้าพุ่นเด้อฮะ แซ่บบ่ไอ้นาง
ป้าไปอาบน้ำเลยนะ
อาบน้ำไป กอไป
แม่ก็อ่านมาก่อนนะ
มันหนาวแล้วขี้ข้าน
เสียดหันเสียดมักเพชรมักผักก็ได้ไม่น้อยๆครับ
เอามากูนะ
โอ้ย
เอามา
เงี้ยได้ปะ ไปนะอาบน้ำมาในเขานะ
แอะจะกินก็ฮะ
ซัก
ไปไหม